เราเรียกร้องอะไรจากนิ่ติหรือว่าจากการลงเสียงต่างๆของลูกบ้านได้มากน้อยแค่ไหน
ใช ใช่ใช่ คือคนที่เป็นเจ้าของห้องเขาก็จะ concern กับการอยู่อาศัยของเขามากอ่ะเขามีปัญหาในการอยู่อาศัยในโครงการแล้วเขาก็คุยกันแล้วเขาก็ตั้งกฎกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเป็นผู้เช่าไงพี่เบนเราก็ไม่รู้ว่าเสียงเราจะดังไหมเรา
เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพลเมืองชั้นสองในนั้นคุณอาจจะต้องไปถามผู้เช่านิดนึงว่าเออน้องไม้น้องไม้โอเคกับกฎนี้ของคอนโดไหมสำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยหลายคนน่าจะเลือกลงทุนในคอนโดที่เจาะกลุ่ม
ใช่ใช่ ถามถามอืม
First Jobber New Talk อี พี นี้เนี่ยเรามาฟังมุมมองจาก First Jobber ที่มีต่อการเช่าคอนโดกัน ทุกคน New Talk ของเราเนี่ยทำ อี พี ที่มีการสัมภาษณ์มาแล้วหลาย อี พี เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์เอเจนต์ปล่อยเช่าคอนโดคือคุณอายเนาะและก็สัมภาษณ์เจ้าของห้องที่ปล่อยเช่าคอนโดคือพี่เออร์ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปหาดูคลิปเหล่านี้ได้ใน channel ของเราเลย ทีนี้ New Talk อี พี นี้เนี่ยเป็นเลยคิดว่าเราน่าจะทำเทปสัมภาษณ์อีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่ก็มีความสำคัญในกระบวนการการปล่อยเช่าคอนโดการลงทุนคอนโดเช่นเดียวกันก็คือกลุ่มผู้เช่าทุกคนก็เลยมานั่งคิดว่าในออฟฟิศ CondoNewb ของเราอ่ะมีกลุ่มผู้เช่าอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มผู้เช่าที่เป็น First Jobber ด้วยซึ่งกลุ่ม First Jobber เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็น target หลักของ CondoNewb เลยเราก็เลยไปทาบทามหนึ่งในทีมงานของ CondoNewb มาก็คือน้องมายเชิญจ้า
สวัสดีค่ะ
dolly ตัวเองเข้ามา มาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวน้องมายแทนตัวน้องมายเองก่อน <laughs> ก็คือว่าทุกคนน้องมายเนี่ยคือตัวแทนของกลุ่ม First Jobber อย่างแท้จริงเนื่องจากว่าน้องมายเนี่ยหลังจากเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็เข้าทำงานเป็น Content Creator ที่ CondoNewb เป็นที่แรกเลยถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่จะคัดค้านไหมตรงนี้
ไม่แม่ค่ะ
ไม่มีเนาะโอเคฉะนั้นวันนี้เนี่ยเผื่อว่าใครที่ก็เป็น First Jobber แบบน้องมายที่ก็แบบว่าเออยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่แล้วก็ลังเลว่าจะขยับไปอยู่คอนโดดีไหม
อืม อืม
หรือใครก็ตามที่เป็นนักลงทุนมือใหม่ที่เลือกลงทุนใน segment คอนโดประมาณสัก class economy และก็จับลูกค้ากลุ่ม First Jobber เนี่ยก็จะได้รู้ข้อมูล Insight ว่าผู้เช่าคอนโดที่เป็นกลุ่ม First Jobber เนี่ยเขามีความคิดอย่างไรกันอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปเข้าคำถามกันเลย ด้วยความที่น้องมายเนี่ยเป็น First Jobber ที่ตอนแรกอยู่กับที่บ้านด้วยใช่ไหมคือไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์มาก่อนนะอยู่ที่บ้านเลย
ใช่ใช่ อยู่บ้านมาตลอดชีวิต
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องมายก็ข้าม step จากการลองอยู่อพาร์ตเมนต์มาอยู่คอนโดเลยพี่ก็ถามว่าทำไมน้องมายถึงเลือกจะมาอยู่คอนโดเลย
คือสำหรับมายอะมายมองว่าอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่คอนโดอะไม่ได้แตกต่างกันมากในแง่ของการออกมาอยู่คนเดียวแต่ว่ามันจะแตกต่างกันในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของตัวห้องที่เราจะไปอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวโครงการอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมเรื่องแรกที่มาย
อืม อืม
concern การออกมาอยู่คนเดียวก็คือเรื่องค่าน้ำค่าไฟเพราะมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะ
อืม
มันอยู่ที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเรื่องค่าห้องหรือเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถเลือกได้ตามที่เราแบบรู้สึกพอใจโอเคใช่ไหมแต่มายเป็นคนใช้ไฟเยอะ
อืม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 
คือรู้ตัวเป็นคนใช้ไฟเยอะเพราะแบบเป็นคนแบบขี้ร้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าต้องเปิดแอร์ตลอดตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูเรื่องค่าไฟก่อนเป็นหลักแล้วก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งย้ายออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยว่าอพาร์ตเมนต์หรือหอพักกับคอนโดเขาคิดค่าไฟไม่เหมือนกัน
อืม
ก็คืออพาร์ตเมนต์เขาจะมีเกณฑ์ของเขาอ่ะเขาจะมี rate ของเขาอะไรเงี้ยตามแต่ละหอพักอะไรเงี้ยส่วนของคอนโดเขาคิดค่าไฟเป็นแบบบ้าน
ค่าไฟบ้านถูกต้อง
ใช่ซึ่งมันจะถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคนี่เป็นหนึ่งข้อแล้วที่ทำให้เราเลือกมองคอนโดมากกว่าแต่เราอะทำงานเกี่ยวกับคอนโดเรารู้อยู่แล้วว่าค่าเช่าคอนโดอะอย่างน้อยๆอะสตาร์ทมันต้องหกพันถึงแบบเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ย
อืมสำหรับกลุ่ม First Jobber เหมือนน้องไมค์
ซึ่ง ใช่ใช่ซึ่งถ้าแบบเราพูดถึงอพาร์ตเมนต์หรือหอพักอะสมัยนี้สี่พันห้าพันก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยมายก็เลยแบบลองคำนวณดูก่อนเองว่าแบบโอเคถ้าเกิดว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ราคาประมาณเท่านี้คือเราก็ไปดูตามเว็บใช่ไหมว่าแบบเราอยากได้ห้องประมาณเนี้ยมันจะอยู่ rate ประมาณเท่าไหร่มันก็จะเป็นสี่ห้าพันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปดูคอนโดว่าคอนโดสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทประมาณหกเจ็ดพันอะไรเงี้ยแล้วส่วนต่างมันประมาณพันสองพันอะไรเงี้ยมายก็เลยดูว่าแบบถ้าค่าไฟมันถูกลง แล้วเราเอาส่วนที่มันถูกลงอะไปโปะเป็นค่าห้องเราเพิ่มอีกหน่อยอะเราได้อยู่คอนโดเลยนะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็เลยแบบเอามาเพื่อความอยู่ดีของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเพราะเราออกมาเพื่อแบบ
ใช่ใช่คือเราไม่ได้ออกมาเพื่ออยากจะอยู่คนเดียวอย่างเดียวแต่ว่าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เลยมาตอบโจทย์กับเรื่องคอนโด่มากกว่าใช้ไฟเยอะด้วยคือเอาจริงๆราคาที่จ่ายอ่ะมันไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่าอยู่ที่ว่าเอาเงินไปจ่ายตรงไหนแล้วมันคุ้มค่ากับการอยู่ของเรามากกว่าจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเช่าอพาร์ตเมนต์อาจจะถูกกว่าพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหนึ่งคืออพาร์ตเมนต์อะหาติดรถไฟฟ้ายากแล้วก็สองอพาร์ตเมนต์อะไม่มีพื้นที่ส่วนกลาง
อืมอืม
ซึ่งลองคิดเล่นๆ ถ้าสมมติว่ามาอยากจะเข้าฟิตเนสอย่างเงี้ย ถ้ามาไปเข้าข้างนอกอะกับเอาเงินที่เข้าฟิตเนสข้างนอกอะมาจ่ายเป็นค่าเช่าคอนโดมิเนียมอะแล้วเราได้ใช้ส่วนกลางที่เป็นฟิตเนสในคอนโดอะ
ก็คุ้มค่า
ใช่มันก็ค่าเท่ากันอะไรเงี้ยคือเราก็เลือกพื้นเราก็เลือกคอนโดที่มันมีพื้นที่ส่วนกลางที่เราใช้งานได้ด้วยเราก็ตัดเราเราก็จะตัด
อืม
cost ส่วนนั้นไปเลยอะเพราะเราอยู่คอนโดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงอ่าอ่าก็คือเหมือนจ่ายก้อนนี้ก็คือได้เต็มที่ทีนี้น้องไมค์เมื่อกี้ตอนที่น้องไมค์พูดถึงตอนน้องไมค์กำลังเลือกคอนโดอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
อ่ะก็คือค่าใช้จ่ายราคาต่างๆเป็นหลักสำคัญอยู่แล้ว
อืมอืม
อ่ะโอเคคำตอบสำหรับคำถามแรกพี่สรุปได้ว่าน้องไมค์เห็นข้อแตกต่างของอพาร์ตเมนต์กับคอนโดอย่างชัดเจนเลยสุดท้ายแล้วน้องไมค์ก็มาเลือกคอนโดด้วยปัจจัยในการอ่ะเรื่องราคาเรื่องค่าฟงค่าไฟเรื่องส่วนกลางต่างๆเนาะทีเนี้ยพอน้องไมค์ตัดสินใจแล้วว่าจะเช่าคอนโดปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้น้องไมค์เนี่ยเลือกว่าโอเคฉันจะเช่าคอนโดห้องนี้ที่โครงการนี้
ทำเล
ทำเลสำคัญ
ตัวแรกเลยเพราะว่ามารู้สึกว่าคอนโดใน range ที่มายตั้งราคาในใจไว้อะความแตกต่างของห้องมันมีไม่เยอะมาก
อืม
ห้องส่วนกลางอะไรเงี้ยคือถ้าเราเราตั้งใจไว้ว่าอยากจะเช่า rate แบบหกพันห้าถึงเจ็ดพันอะเราทำงานคอนโดเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะได้ประมาณไหนในในส่วนของตัวโครงการกับห้อง
อืม
สิ่งที่มันจะแตกต่างกันมากๆคือเรื่องทำเลอะไรเงี้ยคือมาอยากเป็นคนไม่ขับรถขับรถไม่เป็นแล้วก็นั่งรถโดยสารอย่างอื่นก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยคือ
อืม แล้วก็หลงทางด้วยเป็นคนหลงทาง
ใช่ จะเดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นอ่ะยิ่งใกล้รถไฟฟ้าได้ยิ่งดีคือเรามาเป็นคนแบบไม่ชอบหลายต่อคือมายอมนั่งนานดีกว่านั่งหลายต่ออะ
อืม อืมอืม อ่ายอมนั่งนานดีกว่าหลายต่ออ่ะเอานี้อันนี้ดีมาก
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะไม่ไปเสียเวลาตอนเราไปต่อด้วยไง
อ่า
อืม
ยอมนานยอมไกลสิบสถานียี่สิบสถานีได้แต่ไม่อยากไปเปลี่ยนขบวนใด
ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแบบมายก็เลยยอมเลือกที่จะแบบขยับห่างมาจากกลางใจเมืองหน่อยแต่ว่าได้ได้คอนโดที่อยู่ติดรถไฟฟ้าในราคาที่เรารับได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืมอืมอืม
ก็ยอมนั่งนานหน่อยแต่ว่าแบบโอเคเราโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องมายเนี่ยเช่าห้องผ่านเอเจนต์ใช่ไหมพี่จำได้ทีนี้นักลงทุนมือใหม่บางคนที่พี่ผ่านผ่านหูผ่านตามาเขาจะมีความยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเอเจนต์เท่าไหร่เวลาเขาโพสต์ห้องปุ๊บก็จะมีเอเจนต์เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในห้องที่เจ้าของห้องโพสต์ว่าขอนำห้องไปทำการตลาดแล้วก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยในในมุมของผู้เช่าที่เช่าผ่านเอเจนต์เนี่ยอันนี้พี่ถามถามแทนเจ้าของห้องเนาะว่าเรารู้สึกไงกันที่เรามีเอเจนต์ในการช่วยเราดีลห้องหาห้องเรารู้สึกว่าเรามี
ใช่จ้ะ อืม อืม
gap กับเจ้าของห้องไหมเราดีลการติดต่อมันยากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องมายมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้
คือตอนมายหาคอนโดอ่ะมายเข้าไปในกลุ่มซื้อขายคอนโดแล้วก็ตั้งบอกงบกับบอกทำเลที่เราอยากได้หรือถ้ายิ่งเราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากอยู่โครงการเนี้ยเราอยากได้ห้องเบอร์เนี้ยมายก็ลงประกาศไปเลยว่าหาห้องทำเอ่อโครงการนี้ราคานี้อะไรเงี้ยเอเจนต์ก็จะเข้ามาหามายเยอะมากเพราะว่าเขาอาจจะแบบถือห้องโครงการนั้นไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามีห้องนี้ครับมีห้องนั้นครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
rate ประมาณนี้นู่นนี่นั่นอะไรอืมซึ่งมายก็เลือกเช่าจริงๆอ่ะมีเจ้าของห้องเข้ามาด้วยนะ
อืมอืมอืม
มีเจ้าของห้องเข้ามาด้วยแล้วก็มีเอเจนต์เข้ามาด้วยแต่ว่ามายอะเลือกเช่ากับเอเจนต์เพราะว่าคือมายทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบไปคุยกับเจ้าของห้องหลายๆคนอะ
อืมอืมอืม
ก็เอเจนต์เขาก็จะแบบเอเจนต์เขาจะคัดมาให้แล้วเขาจะเลือกมาให้แล้วที่ตรงกับความต้องการของเราแล้วก็ตรงกับความต้องการของเจ้าของห้อง
อืมอืมเชื่อมเลย
ใช่ ใช่ใช่คืออย่างสมมติว่าเจ้าของห้องอ่ะตั้งไว้งบอะสูงกว่าที่ไม่ตั้งไว้ในใจอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แบบคือถ้าถ้าเป็นเราคุยกับเจ้าของโดยตรงเราเราอาจจะต้องคุยเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่นี่คือเอเจนต์เขาไปคุยมาให้เลย
อืมอืม อ
จบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆห้องเนี้ยเจ้าของปล่อยที่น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 ะครับแต่ว่าแบบผมไปคุยมาให้แล้วเพราะว่าคุณไมค์บอกมาแล้วว่าอยากได้ราคานี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นความแบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันล่นระยะทางการคุยอะ
ืม อืม อืมอืมอืม
ใช่ คือมายก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคุยกับเจ้าของห้อง เจ้าของห้องก็ไม่ต้องแบบมาเสียเวลาใช่ใช่ใช่คือ
อธิบายเยอะต่างๆเป็นการร่นระยะทางให้ได้ใจความสำคัญมากยิ่งขึ้นทีเนี้ยทุกคนใน
ใช่ใช่ ใช่
part ที่น้องไมค์บอกว่าเอเจนต์เขาจะไปเอาราคาที่น้องไมค์ต้องการมาให้อะจริงๆแล้วว่าตรงเนี้ยเจ้าของห้องก็มีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้เนาะมันไม่ใช่เป็นการไปบังคับเจ้าของห้องนะว่าเอ้ยต้องลดสิมีลูกค้าอันนี้ไม่ใช่ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้เอเจนต์ก็จะหาห้องอื่นไปมันก็จะเป็นการลดร่นระยะเวลาฉะนั้นเนี่ยนี่อันนี้แนะนำนะสำหรับคนที่เช่าคอนโดแบบห้องแรกๆอย่างน้องไมค์หรือคนที่จะปล่อยห้องเป็นห้องแรกๆเป็นนักลงทุนมือใหม่อยู่อะการมีเอเจนต์ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือเอเจนต์เป็นตัวกลางที่เอาคนที่มีความต้องการเหมือนกันมาคุยกันเลยอ่ะ
อืมมาคุยกันเลยถูกอืม
ถ้าสมมติว่าไม่มีเอเจนต์ใช่ไหมมายก็คุยกับเจ้าของห้องไปสิบห้องแล้วก็แบบไม่ตรงสักทีเจ้าของห้องก็อาจจะคุยกับคนอีกสิบคนซึ่งก็แบบไม่ตรงความต้องการไม่ตรงกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่แล้วแล้วคนเราบางทีการต้องตอบคำถามเดิมซ้ำๆอ่ะอย่างเงี้ยมันจะมีผู้เช่ารายใหม่ๆที่ไม่รู้ว่าปกติการเช่าคอนโดจะได้หรือไม่ได้สิ่งไหนบ้าง
ใช่ใช่แล้วก็จะไปงี่เง่ากับเจ้าของห้องว่าแบบทำไมไม่ได้
ใช่ซึ่งบางทีมันทำให้การดีลกันมันยากมากแต่เอเจนต์เขาจะตอบคำถามหรือว่ามีการแบบจัดการที่ดีที่ดีที่ดีเนาะมันก็ทำให้อะไรๆเนี่ยง่ายขึ้นอ่ะอันนี้ดีสำหรับทั้งสอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
part เลยทั้ง part ผู้เช่ามือใหม่และก็ผู้ปล่อยเช่ามือใหม่ด้วย ทีนี้ถามต่อในฐานะผู้เช่าเช่นเดียวกัน น้องมายคิดว่าอะไรคือจุดด้อยของการเช่าคอนโดสำหรับน้องมาย
อืมคือพอเราไปอยู่คอนโดในฐานะของผู้เช่าอ่ะเรามันจะแตกต่างกับการอยู่อพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยคืออพาร์ตเมนต์เราก็เป็นผู้เช่าคนอื่นก็เป็นผู้เช่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในคอนโดอ่ะเราเป็นผู้เช่าในขณะที่คนอื่นๆส่วนใหญ่อะเป็นเจ้าของห้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราที่เนี้ยคอนโดอ่ะคือคนอาจจะไม่รู้ว่าคอนโดอ่ะคือคนที่เป็นเจ้าของห้องเขาก็จะ concern กับการอยู่อาศัยของเขามากอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบบางทีเหมือนเขามีปัญหาในการอยู่อาศัยในโครงการแล้วเขาก็คุยกันแล้วเขาก็ตั้งกฎกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราเป็นผู้เช่าที่เราอยู่ในนั้นด้วยแต่เราแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันกระทบนะกฎที่เขาทำมันกระทบกับเราแต่ว่าเราเป็นผู้เช่าไงพี่เบนเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเสียงเราจะดังไหมเรา
อื ม เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพลเมืองชั้นสองในนั้น
ใช่ ใช่เราจะสามารถแบบพูดได้ไหมวะอะไรแบบเนี้ยยังมันจะมีเรื่องที่แบบเอ๊ะแต่อันนี้รู้สึกว่าไม่ใช่นะพูดได้ไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางทีอ่ะอืมเราก็เลยแบบไม่รู้ว่าพอเราเอาเรื่องไปคุยกับเจ้าของห้องแล้วอะเจ้าของห้องเขาจะไฟให้เราไหมหรือเขาจะเป็นเป็นเสียงแทนเราได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่ะมันเป็นความกระอักกระอ่วนใจ
ใช่ใช่ใช่
ในฐานะคนที่อาศัยอยู่คอนโดนั้นแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของห้อง
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยเราควรจะมีสิทธิ์มีเสียงแค่ไหนเราเรียกร้องอะไรจากนิ่ติหรือว่าจากการลงเสียงต่างๆของลูกบ้านได้มากน้อยแค่ไหน่
ใช ใช่ใช ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นคิดว่าในมุมของผู้ปล่อยเช่าเองอะ
ใช่
ถ้าเจ้าของห้องน้องมายเนี่ยรู้สึกว่าเวลา
เขาแคร์เราถ้าเขาแคร์เราอืม
เออแคร์แล้วเขาเวลาเกิดมติอะไรขึ้นน่ะแล้วมาคุยกับผู้เช่าอะมายจะสบายใจขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอันนี้ก็สำคัญนะสำหรับใครที่ปล่อยเช่าคอนโดแล้วคอนโดเกิ่ดการลงคะแนนมติอะไรขึ้นน่ะคุณอาจจะต้องไปถามผู้เช่านิดนึงว่าเออน้องไม้น้องไม้โอเคกับกฎนี้ของคอนโดไหมเออเดี๋ยวพี่ช่วยดูให้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้สำคัญมากนะ
ใช ถามถามอืม อืม อืมอืม ใช่แบบคอยอัปเดตผู้เช่านิดนึงอะไรเงี้ยว่าแบบ
อืมอืมอืมก็อุ่นใจเนอะถ้าเกิดมีผู้เช่าแบบนี้ซึ่งไมค์ก็ได้เจ้าของห้องที่เป็นแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็มีการ keep contact คุยกันตลอดเวลา
ใช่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 
ทีนี้น้องไมค์นี่คือสัญญาห้องก็คือสัญญา
หนึ่งปีค่ะใช่
หนึ่งปีใช่ไหมแล้วก็มีแผนจะต่อไหม
มีแผนจะต่อค่ะ
มีแผนจะต่อด้วยใช่ไหม
ใช่
ปัจจัยหลักๆที่ทำให้น้องไมค์เลือกจะต่อสัญญาเช่ากับผู้เช่าคนเดิมเนี่ยกับผู้เช่าคนเดิมนะคืออะไร
คือตัวผู้ให้เช่าเป็นอันดับแรกเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คือเหมือนแบบก่อนจะมาอยู่คอนโดอ่ะก็เคย research ว่าแบบอยู่คอนโดแล้วแบบมีปัญหากับเจ้าของห้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบ concern เรื่องนี้มากคือมายอ่ะเป็นคนแบบมายรู้ตัวอยู่แล้วว่ามายไม่ทำห้องใครพังแล้วมายก็อยู่แบบรักษาเหมือนห้องเป็นห้องของเราเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเจ้าของห้องจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การอยู่อาศัยของเราอ่ะรู้สึกว่าถูกรบกวนอ่ะพี่เบน
อืม
มันก็ไม่ต่างอะไรจากการอยู่บ้านอะ
อ๋ออ่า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 
ถ้าเจ้าของห้องมาแบบคุณไมค์ครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามายอะโชคดีที่เจ้าของห้องมายอะเขาดีมากอะเขาแบบเขาเข้าใจเขาพูดจาดีแล้วเขาก็แบบไม่ไม่ไม่จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
คือเหมือนแบบเหมือนเรามีความไว้ใจซึ่งกันและกันอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราหาเจ้าของห้องแบบนี้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืมอืมก็จริง
ต่อสัญญาคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งในความจุกจิกของเจ้าของห้องเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนอะ
ใช่ใช่เราเข้าใจนะเราเข้าใจคนที่เขาจุกจิก
ใช่ซึ่งพี่คิดว่า ความจุกจิกเนี้ยมันจะแก้ไขได้ คือตรงกลางของมันคือการทำสัญญา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ถ้าเราทำสัญญาดีตั้งแต่ครั้งแรกอะพูดให้จบภายในครั้งแรกเลยอะแล้วผู้เช่ามีการเซ็นสัญญารับทราบว่าอะไรที่เป็นสิ่งของสภาพไหนห้ามทำพังอะไรอะแล้วถ้าเกิดในอนาคตมันเกิดมีความเสียหายขึ้นมาเราก็เรียกร้องได้ตามสัญญาไป
อืม ก็ตามสัญญาเออใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องไปจุกจิกเขาในระหว่างนั้นอ่ามันมีสัญญาอยู่มีอะไรอยู่เนอะคอยเข้าไปเช็คบ้างเหมือนที่พี่เออทำก็ได้ก็คือว่าส่งแม่บ้านเข้าไปในเทปที่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม อ่าใช่ใช่เออเทปเทปพี่เออร์ไมค์ก็ได้ดูคืออันเนี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าเจ้าของห้องรู้สึกว่าเขาแคร์ห้องเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ
ก็อย่างนั้นก็โอเค อืม อืม
ถ้าเขารู้สึกแคร์ห้องเขาแต่ว่าจะทำยังไงให้ผู้เช่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองถูกรุกรานความเป็นส่วนตัวทำแบบพี่เออร์ก็ได้อันนี้ก็โอเคมาก
อืมก็คือส่งแม่บ้านเข้าไปไม่ชอบไหมล่ะอย่างนั้น
ใช่ใช่ชอบสิ <laughs> ชอบสิคะใช่
<laughs> ก็เป็นเวที่ดีอ่าเจ้าของห้องก็ได้เช็คห้องด้วยลูกบ้านก็ห้องสะอาดด้วยก็ win-win ทั้งสอ่งฝ่ายทีนี้น้องมายข้อสุดท้ายพี่เชื่อว่าคำถามเนี้ยน่าจะเป็นคำถามที่คาใจใครหลายๆคนเลยแล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนคงจะลังเลอะว่าในเมื่อการเช่าคอนโดเนี่ยบางที่มันจะต้องจ่ายเท่ากับราคาผ่อนคอนโดเลยแล้วทำไมน้องมายถึงยังเลือกที่จะเช่าคอนโดแทนที่จะไปผ่อนและซื้อคอนโดเป็นของตัวเอง
ใช่ ใช่ใช ใช่ หนึ่งเลยคือมายยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นคงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามายแบบเพิ่งเริ่มทำงานเองอะอืมเพราะฉะนั้นเหมือนแบบรู้สึกว่าชีวิตต่อจากเนี้ยมันอาจจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากทั้งแบบการงานถิ่นที่อยู่
อืม อืม
หรือแม้อาจจะแบบเรื่องแบบเงินรายได้ที่ได้รับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมายยังรู้สึกว่าตัวเองยังยังไม่มั่นคงพอที่จะซื้อเลย
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมายคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาอะไรเงี้ยเป็นแผนชีวิตของมายเองด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเรียนจบแล้วเราก็อยากจะทำงานอย่างที่สุดอย่าง happy แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างอย่างไม่ต้องมีแบบไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะมีภาระอะไรมากดดันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าช่วงนี้แบบเช่าอยู่ไปก่อนยังไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจำนวนที่เราเช่าอะไรเงี้ยเราก็ยังรับได้เรายังมีเงินเก็บนู่นนี่นั่นอะไรคือเรา happy กับตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยถ้าแบบในอนาคตสักแบบอายุแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากอยู่ตรงนี้ฉันอยากทำสิ่งนี้ฉันจะทำมันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อื ม ฉันอ่าฉันเริ่มมั่นคงแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มายังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะซื้อคอนโดหรือซื้ออพาร์ตเมนต์ตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็แบบพ่อแม่ก็มีบ้านอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะแบบเบื่อเบื่อก็กลับไปอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้คือการเช่าไปอ่ะมันดูเหมือนกันเราเสียเงินไปเปล่าๆจริงๆแต่ข้อดีของมันคือเราโยกย้ายชีวิตตัวเองได้ง่าย่มาก
ใช ใช่มันมัน move ได้เร็วอืมอืม
ไม่มีพันธะผูกพันอะไรและซึ่งมันเหมาะมากกับการที่คนที่เพิ่งเริ่มอ่ะชีวิตน้องมาคืออาจจะต้องมีเส้นทางที่หลากหลายมากฉะนั้นเนี่ยการที่สามารถ
ใช่ อืม
move ได้เร็วการที่โยกย้ายได้เร็วเนี่ยมันเป็นผลดีมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ไป support ใครหลายๆคนที่น่าจะยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยฉันควรจะซื้อควรจะเช่าดีคือปัจจัยความพร้อมแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกแต่ว่าแต่สิ่งที่เบนมองว่าเหมือนกันคือถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังต้องมีการโยกย้ายอยู่ก็การเช่าก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่าไปคิดว่ามันเป็นการทิ้งเงินไป
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช
มันเป็นการซื้อ่ซื้อคุณภาพชีวิตซื้อที่อยู่อาศัยในแต่ละเดือนเนาะซึ่งมันก็คือรายจ่ายรายจ่ายหนึ่งซึ่งมันก็เราก็ได้ห้องดีๆมา
ใช่ ใช่ใช่ อืม
one bedroom พื้นที่ส่วนกลาง
ใช่ใช่ได้สุขภาพสุขภาพจิตที่ดีอะไรอย่าง
อ่า น้องมายอ่ะเคยบอกพี่สมัยที่น้องมายทำงานแรกๆแล้วเริ่มจะมองหาคอนโดว่ามายเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมายหรือว่า First Jobber คนอื่นด้วยนะ
อืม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 
ต้องการที่จะโยกย้ายออกมาจากที่เดิมๆคือบ้าน เพื่อเพื่อต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความหมายคือ เราอยากมีพื้นที่ที่เป็นของเราอ่า
ใช่ใช่
บางทีคือมายเคยบอกว่ามายอยู่บ้านเนี่ยบ้านมายก็คือจะเป็นแบบอยู่รวมกันหลายๆคนเนาะบางทีมายอยากจะนอนตื่นสายๆบ้างในวันที่ทำงานมาเหนื่อยๆแต่ทุกคนที่บ้านตื่นแล้วอะมันก็จะมีเสียงดังโหวกเวกโวยวายเนาะหรือบางวันที่มายอยากจะ
อืม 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 อืม
healthy
อืม
ทำอาหารกินเอง แต่ว่าที่บ้านทำอาหารไว้แล้ว
ใช่
มันก็ไม่สะดวกจะไม่กินมันก็จะไม่ได้
ใช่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 
หรือว่าบางวันที่อยากจะนั่งทำงานเงียบๆที่บ้านคนเยอะก็ไม่มีมุมอย่างนี้อีก
ใช่
ซึ่งข้อมูลอะไรเหล่านี้เป็นมองว่ามันมีความสำคัญกับกลุ่มที่เป็นนักลงทุนมือใหม่เหมือนกัน เพราะว่ากลุ่ม First Jobber เนี่ยเขาก็จะต้องการอ่ะห้องที่มี space ในการทำงานหน่อย
อืม
อาจจะต้องเป็นครัวปิด เป็น one bedroom มันโอเคอยู่
อืม
แล้วก็ต้องเดินทางสะดวก อย่างน้องไม้นี่คือแบบยังต้องยังต้องเข้ามาทำงานในใจกลางเมืองอยู่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่า range ราคาที่จ่ายไหวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราวๆสัก หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อยประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยถ้าทำเลอยู่ไกลหน่อย แต่รถไฟฟ้าต่อเดียวเข้ากลางเมืองได้ก็ถือว่าก็เช่าก็คือปล่อยเช่าได้เช่นเดียวกัน
อืมก็เช่า <laughs> ใช่
แล้วก็ในเรื่องของสิทธิต่างๆ ด้านในก็สำคัญ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคือคนอยู่ ถ้าเจ้าของห้องเนี่ยใส่ใจว่าเอ้ยมีกฎข้อบังคับต่างๆ
อืม
อะไรมาพูดคุยกับผู้เช่าเนี่ยผู้เช่าก็จะ happy เหมือนกัน และก็การดีลผ่าน agent ไม่เป็นปัญหา
ใช่
เป็นข้อดีสำหรับน้องมายด้วยซ้ำไปเนาะทีนี้น้องมายเมียอยากจะฝากถึงกลุ่มผู้ปล่อยเช่าต่างๆ
อืมใช่ใช่
ในสารระบบนี้ไหม
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากจะพูดก็คือว่า First Jobber อะค่ะเป็นกลุ่มที่พร้อม move แต่จะ move ไปแต่ตัว
อืม
เพราะฉะนั้นอะถ้าแบบถ้าอยากจะปล่อยเช่า
<laughs> อ่า
First Jobber อะไรเงี้ยไม่คิดว่าทำพร้อมให้พร้อมเข้าอยู่เลยอะ
อืมอืมอืม
จะจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้ First Jobber แบบโอเคฉันเลือกที่นี่อะไรเงี้ยฉันแค่แบบขนเสื้อผ้าจากที่บ้านมาแล้วฉันก็เข้าไปอยู่ได้เลย
อ่า เพราะว่าเราเป็น First Jobber เราไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมาย
ใช่
ฉะนั้นอ่าอ่าอันนี้ก็ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
ปล่อยห้องให้ First Jobber ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
ห้องต้องพร้อมอยู่
อ่า น้องไมค์ได้อะไรมาบ้าง เครื่องดูดฝุ่น
ดู ได้เครื่องทำแบบได้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ่าครบเลยใช่ไหมเตาเตาใดๆต่างๆแอร์ตู้เย็นเอออันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ใช่อืม
พี่ก็มีอะไรอยากจะฝากเหมือนกัน ก็คือจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ CondoNewb ด้วยทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์สัมภาษณ์แบบนี้อีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้เราทำคลิปสัมภาษณ์ใคร หรือว่าพูดคุยกันในหัวข้อไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่า inbox มาในเพจ Facebook CondoNewb ของเราก็ได้ ส่วน อี พี นี้ขอบคุณน้องไมค์มากๆเลยสำหรับข้อมูล Insight อ่า First Jobber เช่าคอนโดทั้งหมดที่มาในวันนี้เนาะก็ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายจ้า